สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงพิมพ์ดีดภาษาอังกฤษม.2 นะคะ วันนี้ครูก็จะ แจกใบความรู้นะคะ ใบความรู้ที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษานะคะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่บ้านครูนิด .com ก่อนนะคะ โดยไปเปิดโปรแกรม Windows Explorer ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่บ้านครูนิด .com ค่ะ นักเรียนก็เลื่อนเมาส์ลงไปด้านล่างเลยนะคะ เข้าไปที่ ในส่วนของการบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีคำว่าพิมพ์ดีดอังกฤษม.2 อยู่นะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่ตรงนั้นเพื่อที่จะเข้าไปในห้องเรียนของ ห้องเรียนพิมพ์ดีดภาษาอังกฤษม.2 นะคะ ในห้องเรียนนี้ครูก็จะมีวิดีโอให้พวกเราได้ศึกษารายละเอียดข้างในนะคะในการทำ ใบงานนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานทุก ครั้งให้นักเรียนเปิดดูวิดีโอก่อนนะคะ ว่า ครูได้ชี้แจงเรื่องอะไรไปนะคะ ใบงานที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ วันนี้ครูจะนำเสนอใบงานที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนไปคลิกคำว่าดาวน์โหลดในใบงานที่ 3 ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเกิดหน้าต่างนะคะ ให้เราเปิดด้วยโปรแกรม Microsoft Word คลิกที่โอเคค่ะ นะคะ ในใบงานที่ 3 นี้นะคะ ครูก็จะ มีหลักการในการวางนิ้วนะคะในการวางนิ้ว ในแต่ละแป้นนะคะ วันนี้เราจะพิมพ์แป้น R H O แล้วก็โคลอนนะคะ ในการวางนิ้วทุกครั้งนะคะ ในการวางนิ้วทุกครั้งนักเรียนจะต้องวางนิ้วทั้ง 10 นิ้วเอาไว้ที่แป้นเหย้าเสมอนะคะ อย่าลืมว่านิ้วหัวแม่มือจะอยู่ที่แค่ยาวๆ หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า space bar นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียน ใช้ นิ้วชี้ซ้ายนะคะก้าวไปพิมพ์ตัว R นะคะพิมพ์แป้น R ซะ นะพิมพ์สลับระหว่าง F กับ R นะคะ โดยใช้นิ้วชี้ซ้าย ส่วนแป้น H นะคะแป้น H ให้นักเรียนก้าวนิ้วชี้ขวานะคะนิ้วชี้ขวาก้าวไปทางซ้ายนิดหนึ่งนะคะ พิมพ์แป้น H นะคะ ส่วนแป้น O นะคะเราจะใช้ นิ้วกลางขวา นะก้าวขึ้น พิมพ์แป้น O แล้วก็ก้าวลงพิมพ์แป้นโคลอนนะคะโดยใช้นิ้วกลางขวาเหมือนกัน นะคะวันนี้เราจะใช้แค่ นิ้วชี้ซ้าย นิ้วชี้ขวา แล้วก็นิ้วกลางขวาแค่นั้นนะคะ ระหว่าง ใบความรู้ที่ 3 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อควรระวังนะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบร้อนในการ ใช้นิ้วนะคะ ในการใช้นิ้วในการพิมพ์นะคะ อย่ารีบร้อน พยายามให้เป็นจังหวะของการพิมพ์ให้สม่ำเสมอนะคะ การพิมพ์ของแต่ละจังหวะแต่ละแป้นนี่ต้องให้มีช่องไฟหรือ จังหวะในการพิมพ์ที่สม่ำเสมอกันด้วยนะคะ เพื่อความ ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะคะ จะเกิดความเคยชินโดยอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วนักเรียนเลื่อนไปดูในใบงานที่ 3 นะคะ ก็จะมีให้นักเรียนได้เอาไปฝึกปฏิบัติอยู่ 3 แถวนะคะ ใน 3 แถวนี้นะคะ นักเรียนก็พยายามฝึกปฏิบัติ ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะในชั่วโมงถัดไปครูก็จะมีการทดสอบนะคะ เชิญนักเรียนลงมือปฏิบัติได้เลยนะคะ